สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับหมูหัน สุกแล้วพี่น้องมากินด้วยกัน เนาะมากินด้วยกันนี่หนังอาจจะกรอบไม่มากนะครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้เดี๋ยวจะกินให้ดูคำเล็กๆไหมคำใหญ่ไม่ได้มันร้อนนี่ครับหนังครับ นี่ครับกินอย่างนี้ครับนี่ อ่ะ เออได้อยู่ได้อยู่ มากินด้วยกันมา
เอาเลย มา
มา
เอาพี่นนท์มาพี่นนท์
กินกันกินกัน
หมูหันเด้อหมูหันนี่ซอยหูเด้อไปใส่จุได้ซอยหูซอยหูนี่นี่ซอยหูซอยหู
อร่อยอร่อยอร่อย
ซอยหูเด้อซอยหูเด้อ เอาซอยหูซอยหู
โอ้ร้อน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 
เดี๋ยวนี่
โอ้หมูหันหนังกรอบครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับซีฟู้ดซี
กรอบนะกรอบอยู่กรอบกรอบ
ซีฟู้ดเด้อซีฟู้ด โอ้ย
โอ้ร้อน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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สองเลย
หมูกินงี้ครับพี่น้องครับนี่ครับเรากินกันอย่างนี้เลย นี่ฮะคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
หักก็เก็บหัก
หามันหมดแล้วยังหมดอันนั้นมันเนี่ย
นะ
ไข่หลัง
โอ้ร้อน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 
อยู่ข้างในครับ
ยังอยู่ยังอยู่
อะไรลูกอะไร
นี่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 
โอ้ยหาง
นี่นี่นี่เอานี่
มีคนจองแล้วนี่ โอ้
นี่ โอ้ย
มามาเพื่อนเพื่อนหมูหันครับหมูหันมากินด้วยกันครับ
แซ่บ
มา
แซ่บ
พยายามลง มา หมูหันทำใหญ่ๆเลยมา แต่ถ้ากินให้หรอต้องกินอย่างนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับ กินเลยครับ
ฉีกเลยบ่
กินให้อร่อยกินอย่างนี้ครับ
โอ้ยพี่หมี อุ้ยหมาลูกหมา
ลันกูใหญ่หนังอุ้ยหนังกรอบอยู่เด้อ
กรอบหนังกรอบ
กรอบกรอบ มา
เฮ้ยใหญ่เฮ้ยใหญ่เด้อคำโตเด้อ
อ๋อ นี่ร้อนครับจากเตาครับหั่นเองกับมือครับ แซ่บแซ่บ มา
ถ้ามีไม้มันจะดังกรอบกรอบ
นี่กรอบนี่กรอบเจ๊กรอบแล้ว
มา
ต้องกรอบ
ต้องใช้ไม้ด้วยลูกเนาะ
มา เพื่อน
หนังกรอบอยู่
หนังกรอบหนังกรอบ
ว้า
ซีฟู้ดเด้อสองระบบเด้อซีฟู้ดนี่ นี่เด้อ โอ้
แก้มแพ็คนิดที่
ซอสพริกซอสพริกซอสมะเขือเทศ
ร้อนร้อน ร้อนร้อนเลยเพื่อน
แพ้มากินหนังกรอบแพ้
ไป
หนังมันอร่อย
เลิง จิ้มน้ำจิ้มไม่ด้วย
เอามากิน
เอาอัน
เอาไหน
ตากล้องก็อยากกินนะครับตากล้องกำลังอยากครับนี่โอ้โหตากล้องก็อยากครับ
หนังกรอบอยู่
โอ้ อร่อยอร่อยเพื่อนมา อันนี้หางหมูนี่
เอามีเรา
ไปหายไปไหนพวกนี่ ตัดแล้ว
มันไม่มีตา มันไม่มี
แอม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  อ่ะน้องน้ำชาแอมน้ำชา
แล้วเนื้อใครกิน
เนื้อผัดพริกแกง
เก็บไว้ไง
ทอด
อย่าเพิ่งพูด
เนื้อเราไปกินเนื้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
ตอนนี้เนื้อก็คงจะไม่เหลือหรอกเนาะ
มามา
พันถ่ายก็ได้ถ่ายออก
มา
ข้างกันหน่อย
โอ้ฮ้อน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 กินฮ้อนแซ่บ
เอา
กินร้อนอร่อยเพื่อนมา
กระดูกข่างมัน
โอ้
ขา
มา
เอาหูหายไปไหนอ่ะ
หูตอนไปแล้วหูจมูกดั้งจมูกนี่แหละ
มา
พี่หูนี่
นี่แย่งกันกินแล้วครับแย่งหู
นี่หูเด้อหูนี่หูไม่ใช่หูคนเด้อหูหูหมูหูหมู โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
มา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 อร่อยอร่อย
เนื้อผักแก้ม
เป็นยังไงตากล้องตักกันที่แล้ว โอ้ที่ มาตากล้องก็อยากแล้วพี่น้อง ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe